เพชฌฆาตในกรง ประพันธ์โดยไตรโศก บทที่ 7 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล เสียงปืนเสียงเครื่องยนต์คำรามเสียงโห่ร้องปลุกพลังทำลายขวัญปานทหารกำลังทำอึกทึกอยู่ด้านนอก นั่นทำให้ทุกคนรู้ว่าการรอคอยจบลงแล้วมันเร็วกว่าที่คิดไว้มากจากข่าวที่เกรียงศักดิ์บอกคือยังมีเวลาอีกวันหรืออาจมากกว่านั้น แต่นี่เรียกว่าทันทีเลยก็คงไม่ผิดสุไรมานส่งกองกำลังทหารบุกเข้ามาและจากที่บัวซุ่มดูอยู่จี๊ปทหารพร้อมพลขับและกองกำลังติดอาวุธสวมชุดพรางสีเขียวและดำนับร้อยนั่นเท่ากับว่าสุไรมานมีกองทหารทรยศชาติร่วมรบเคียงข้าง ฟันกรามของบัวแทบแหลกเป็นเสี่ยงเพราะแรงขบกดบดบนและล่างเดือดดาลที่อำนาจเงินตราทำให้ความรักชาติเหือดหายไป
แม่งเอ้ยไอ้พวกเฮียนี่เห็นแก่เงินขนาดนั้นเลยหรือไงวะ ทหารแบบนี้มีไว้ก็เท่านั้น ไม่เป็นประโยชน์อะไรเลย
เดี๋ยวก่อน อำมัดซึ่งไม่รู้ว่าผมมายืนข้างๆตั้งแต่ตอนไหนได้เอ่ยขึ้นเล่นเอาบัวสะดุ้ง ดูดีๆพวกนั้นเป็นทหารไทยก็แค่ชุดตัวจริงมันไม่ใช่ ลืมที่ฉันบอกไปแล้วหรือการบั่นทอนจากภายในนี่แหละคือหนึ่งในกระบวนการแบบโง่ๆแต่ได้ผลชะงัดนักละบัวหันไปมองเพื่อบอกให้รู้ว่าพูดต่อสิวะพูดออกมาให้หมดจะกักไว้เพื่อ ระหว่างนั้นเหล่าทหารซึ่งรู้อยู่แล้วว่าอีกฝ่ายที่ไหนพากันกรูเข้ามาแบบไม่มีระบบหรือขบวนการเห็นได้ชัดว่าไม่เคยถูกฝึกสิ่งใดมาเลยนอกจากใช้อาวุธจริงอย่างที่อามัดว่า พวกนั้นไม่ใช่ทหารเพราะหากใช่ การที่ต่างคนต่างวิ่งโห่ร้องกู้ก้องอึกทึกเข้ามาแบบนี้คงไม่พ้นโดนซ้อมหนักตั้งแต่ตอนฝึก อามัดบอกว่าผู้อยู่เบื้องหลังสุไลมานในขณะนี้ซึ่งชัดเจนว่าไม่ใช่คนเดียวส่งกองกำลังที่อ้างว่าถูกฝึกมาอย่างดีให้ทว่าความจริงแล้วก็เป็นแค่พวกกระเรวกระรากกากากดัดดาดที่ยิงปืนเป็นหลบกระสุนได้และหากยังไม่ตายก็ได้รับเงินค่าจ้างกลับไป การเอาชุดทหารไทยมาสวมนั้นก็เพื่อทำให้เกียรติยศรั้วของชาติเสื่อมลงเท่านั้นหากลองนึกย้อนกลับไปจริงอยู่ว่าหลายคดีหลายเหตุการณ์หลายความวุ่นวายเกิดจากทหารตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ราชการแตกแถวและเหลิงในอำนาจในมือทีเล็กประติ๋วไม่ต่างจากแมลงวัน ทว่าหากสืบสาวราวเรื่องจริงๆจะเป็นแค่พวกที่อ้างตัวเท่านั้นข้อมูลพื้นฐานอันแท้จริงคนเหล่านั้นหาใช่ข้าราชการไทยเลยถึงจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ตามประเด็นสำคัญที่อามัดต้องการสื่อการส่งคนนอกที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาทำลายชื่อเสียงของวงการตาครุฑ นั่นแหละคือแผนการบ่อนทำลายจากภายในที่กัดกินความไว้ใจของคนในชาติทีละน้อยทีละน้อย ทหารเลวตำรวจเลวพวกมึงกินภาษีของกูแล้วทำกับกูแบบนี้ได้ยังไงทำไมไม่ทำหน้าที่ของพวกมึง นั่นแหละคำพูดต่างๆเหล่านั้นจากปากประชาชนที่ไม่รู้ข้อมูลเชิงลึกและไม่สนใจอยากจะรู้นั่นคือผลสำเร็จที่เล็กน้อยแต่หากปล่อยเอาไว้มันจะลุกลามจนสามารถแทรกแซงเข้ามาควบคุมประเทศสยามแห่งนี้ได้อย่างง่ายดาย นั่นจริงครับหัวหน้า คราวนี้ทั้งบัวและอามัดต่างสะดุ้งโหยงพร้อมกัน หานมายืนอยู่ด้านหลังพวกเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทราบและที่ยิ่งไปกว่านั้นความรู้สึกกลิ่นอายบางอย่างที่มันแผ่ออกมามันต่างออกไป หานตรงหน้าคนทั้งคู่ดูไม่เหมือนหานที่เขาเคยรู้จักอย่างน้อยก็สำหรับบัวซึ่งอยู่มาด้วยกันนานกว่าอามัด เขาดูเยือกเย็นจนแทบจะกลายเป็นไร้ความเป็นมนุษย์
นี่ข้างบน
ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับหัวหน้าตอนนี้ขอคำสั่งด้วยครับ หานตัดบทเสียงเรียบเช่นเดียวกับสีหน้าบัวเหลือบไปมองยังคนอื่นๆด้านหลังไม่มีใครเลยสักคนที่จะให้คำตอบแก่เขาได้แม้แต่ผู้ที่อ้างตัวว่าเป็นทวดของหานก็เช่นกันทุกคนมีสีหน้าและแววตาที่บอกชัดว่าฉงนสนเท่ไม่ต่างกัน ขอคำสั่งครับหัวหน้าหานย้ำอีกครั้ง
เอาอย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าศัตรูมีจำนวนเท่าไหร่ สิ่งที่จะทำได้ตอนนี้คือป้องกันฐานที่มั่นนี้เอาไว้ก่อนก็แล้วกัน
บัวว่านั่นเป็นสิ่งเดียวที่เขาคิดออกในขณะนี้ สงครามก็เหมือนกับงูนั่นแหละครับ อยู่ไม่อยู่หานโพล่งขึ้นอีกและยังเป็นอะไรที่บัวตามไม่ทัน ตราบใดที่หัวยังอยู่มันก็เคลื่อนไหวได้ตามใจชอบหาหัวให้เจอตัดมันทิ้งซะต่อให้มันจะเคลื่อนไหวอยู่แต่ก็แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นแหละครับ
หมายความว่ายังไง
อามัดช่วยดูทีว่ามีตัวเป้งๆมาร่วมขบวนด้วยหรือเปล่า หานหันไปตั้งคำถามกับอามัดโดยไม่สนใจจะตอบคำถามของบัวเลยสักนิดเดียวหานย้ำชัดขอด้วยการเหลือบตามองอามัดสะดุ้งโหยงหันควับไปมองกลุ่มศัตรูที่กำลังบุกมาทันทีทว่ามันก็ยากนักที่จะบอกได้เพราะถูกบดบังด้วยต้นไม้และอาคารอุปสรรคที่ใหญ่กว่านั้นคือระยะทางซึ่งไกลพอสมควรดังนั้นเขาจึงเรียกใช้ยินสามตนให้ออกไปตามหาบุคคลต้องประสงค์เพียงครู่เดียวก็ได้เรื่อง มีสามคนแต่อยู่นอกกำแพงพวกนั้นเป็นอดีตทหารระดับหัวเสของลาวพวกมันไม่ยอมประจันหน้าแน่ๆตามวิสัยผู้บัญชาการนั่นแหละถ้าจะไปให้ถึงตัวมันมีแต่ต้องฝ่าไอ้พวกข้างหน้านี้ไปเท่านั้นแล้วก็ไม่จำเป็นอีกครั้งที่หานตัดบท เดี๋ยวกูจะพาไปหาพวกมันถึงที่ตอนนี้เลยฝากตรงนี้ด้วยนะครับหัวหน้า ครั้นแล้วหานก็ก้าวอาดตรงดิ่งไปยังกองทัพนับร้อยที่กูกันเข้ามาไรอาการหวั่นเกรงแน่นอนว่าพวกนั้นก็เห็นหานเช่นกันและทันทีนั้นเสียงกัมปนาทและหากระสุนพุ่งเข้าหาหานเป็นจุดเดียวไม่ต้องสงสัยหากเป็นคนธรรมดาทั่วไป ร่างคงพรุนเป็นรังผึ้ง ทว่าภาพที่บัวอามัดและเหล่าศัตรูผู้เหนี่ยวไกส่งกระสุนใส่เห็นคือหานหายไปต่อหน้าต่อตาหายไปเลยกระสุนนับร้อยๆนัดที่ปลิวว่อนจึงเจาะเข้าผนังดังระงม บัวและอามัดไม่จำเป็นต้องหลบเพราะอย่างไรกระสุนเหล่านั้นก็ไม่มีทางปะทะใส่พวกตนอยู่แล้วเจอเข้าแบบนี้กองทัพอีกฝ่ายเองก็เกิดอาการระส่ำระสายเช่นกันอามัดกลืนน้ำลายฝืดคอสีหน้าเครียดเขม็ง
เป็นอะไรวะ
บัวถาม ฉันยังบอกไม่หมดนอกจากสามหัวเสพวกนั้นแล้วยังมีคนอื่นอยู่ด้วย
ใครพี่ชายมึงหรือ
บัวถามย้ำรู้สึกว่าน้ำเสียงของอามัดบอกชัดว่าคำตอบไม่ใช่อะไรที่ดูง่ายขนาดนั้น ไม่ใช่มันเป็นพวกหมอผีจากเขมรและเก่งมากด้วย บัวสังเกตเห็นตุ่มเล็กๆได้ผุดพรายขึ้นเต็มแขนทั้งสองข้างของอามัดนั่นมันมากพอแล้วสำหรับการยืนยันว่าหมอผีเขมรนั้นเก่งกาจจริงๆดังนั้นบัวจึงเปลี่ยนคำถาม
ไอหาคนเดียวเอาอยู่ไหม
ไม่แน่อาจไม่ไหว อำมาตย์ตอบตามจริงเพราะเมื่อครู่ยีนสามตนของเขาได้ถูกกำจัดสิ้นภายในครั้งเดียวในเมื่อเป็นแบบนี้ทางเดียวคงมีแต่ต้องตามหาไปให้ทันหาพวกนั้นให้เจอแผนการเปลี่ยนในเสี้ยววินี่แหละสงครามในเมื่อหาจะบุกเข้าไปคนเดียวโดยไม่สนสี่สนแปดการอยู่ยั้งรั้งทัพน้อยๆป้องกันที่มั่นจึงไม่จำเป็นอีกต่อไป บัวตะโกนบอกทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้นทิ้งนักโทษทั้งหลายแหล่เอาไว้เบื้องหลังคนที่เหลือจะบุกตะลุยฝ่าดงศัตรูตรงไปหาหารให้ได้ จังหวะนั้นบัวได้ยินเสือกล้าและพันตำรวจตรีแสนชัยทวดของหารคุยกันเสือกล้าถามว่าเหตุใดจึงไม่ทักทายหาสักคำเดียวเมื่อครู่นี้พลตำรวจตรีแสนชัยตอบสั้นๆทว่ามันทำให้ฉงนหนัก นั่นไม่ใช่เหลนกูไม่ใช่ชาญชัยอย่างน้อยก็ในตอนนี้ หากมีใครสักคนมองลงมาจากด้านบนคงได้เห็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจ กองทหารนับร้อยภายในเขตของกงและอีกนับร้อยที่รอเป็นกำลังเสริมกำลังถูกกลุ่มคนเพียงหยิบมือเดียวจัดการชนิดขบวนที่แต่แรกก็ไม่เป็นรูปเป็นร่างอยู่แล้วแต่กระเจิงหนักยิ่งกว่าเดิมแน่ละใช่ว่าจะมีเพียงกลุ่มของบัวเท่านั้นที่ใช้คาถาอาคมได้ กองกำลังทหารของศัตรูเองก็มีคนเช่นนั้นหากแต่น้อยเหลือเกินและมีเพียงหยิบมือในจำนวนคนที่น้อยนั่นแหละที่เก่งพอจะต้านทานพวกของบัวไหว ขณะที่บัวกำลังจับบรรดาทหารไทยปลอมเหวี่ยงไปทางนั้นเหวี่ยงไปทางนี้เท้าปริศนาพลันพุ่งเข้าปะทะกลางอกเต็มแรงยังผลให้เขาตีลังกากลับหลังหลายตลบนั่นไม่ทำให้บัวถึงกับสิ้นท่าเพียงแต่ทวีความโกรธพอถูกหยามหน้าเท่านั้น ทันทีที่ตั้งตัวได้เบื้องหน้าคือชายร่างใหญ่พอๆกับเขา ลวดลายอักขระเลขยันต์ที่เจ้าตัวจงใจอวดให้เห็นเพื่อข่มให้กลัวไม่ได้มีผลอะไรเลย บัวลุกขึ้นยืนด้วยอาการหงุดหงิดขั้นสุดตรงกันข้ามกับอีกฝ่ายที่ยืนกอดอกเสียยิ้มซ้ำยังส่งสายตาดูถูก มึงคือหนึ่งในคนที่ต้องตายนี่ ไม่คิดว่าผีผามขนาดนี้ แล้วนั่นอะไร พวกพ้องของมึงหรือไอ้หนุ่มผอมแห้งกับคนแก่งำเหงือกนะหรือ เฮ้อ น่าสมเพช ศัตรูร่างใหญ่พูดได้เท่านั้นฟันหน้าก็มีอันหักร่วม 3-4 ซี่บัวดีดตัวและชกเข้ากึ่งปากกึ่งจมูกจอมืดไปชั่วครู่และทันทีที่ภาพพร่าเบลอเริ่มชัดเจนหมัดรุ่นๆที่พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วก็ทำให้มันบิดเบี้ยวศัตรูร่างยักษ์ถูกกระทุ้งหมัดเท้าเข่าศอกใส่ไม่ยั้งบัวโกรธจัดมันเขี้ยวขั้นสุดแน่ละเมื่ออีกฝ่ายตั้งตัวได้ก็พยายามโต้กลับบ้าง ทว่ามันกลับไม่ได้ผล บัวถูกประเมินความสามารถต่ำเกินไปเมื่อเจ้าตัวรู้จึงเป็นมูลเหตุให้ฟิวขาดหลังขยี้นักสู้ร่างยักษ์จนเนื้อหนังและรอยสักถูกชโลมไปด้วยเลือดแล้วศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงต่างถูกฉีกถึงร่างเป็นชิ้นๆบัวเป็นคนร่างใหญ่เน้นใช้กำลังเข้าสู้ก็จริงทว่าเขาเองก็มีคาถาอาคมเข้มขลังเผื่อหลายคนจะลืมไป รอยสักพญากุมพันธ์ซึ่งไม่ใช่หมึกแต่เป็นการจานน้ำมันนูนและแดงขึ้นโดยไม่ต้องใช้การปลุกผ่านคาถาอาคมใดๆเมื่อบัวกดจัดพญากุมพันธ์สำแดงเดชแมนลุงแดงตาสมเสือกล้าและพันตำรวจตรีแสงชัยซึ่งจำต้องยอมกระโดดเข้าร่วมสงครามด้วยเพราะคนสำคัญของตนต่างก็เป็นหัวหอก หานเป็นศิษย์ของลุงแดงตาสมเสือกล้าซ้ำยังเป็นเหลนอดีตคู่ปรับของเสือกล้าอย่างพันตำรวจตรีแสนชัย แมนเป็นศิษย์เพียงคนเดียวของตาสมและบัวเป็นหัวหน้าของทั้งคู่สิ่งที่ยังคาใจอยู่คือเมื่อครั้งที่หานขึ้นไปชั้นบน จอมขมังเวทอีก6คนยอมรับเขาหรือไม่และมันเกิดอะไรขึ้น เสียงหวีกรีดร้องน่าสยองพองขนโหยหวนจากตึกใหญ่อันเป็นที่พักหรือห้องขังตามแต่จะเรียกทุกคนหันไปมองซึ่งเป็นวินาทีเดียวกับที่กลุ่มควันนับร้อยได้พวยพุ่งออกมาไม่ขาดสาย มันคือวิญญาณร้ายที่ถูกกักขังและเดินเพ่นพ่านได้เฉพาะชั้นบนการที่มันพุ่งออกมาแบบนี้ความหมายมีอย่างเดียวคือมันได้รับอิสระลองคิดดูว่าหากถูกกักขังและปล่อยให้อดอยากมานานเมื่อหลุดจากโซ่ตรวนแล้วจะทำสิ่งใดเป็นอย่างแรก อาละวาด ยังมีข้อดีที่พวกวิญญาณร้ายเหล่านั้นเป็นผีเลี้ยงของจอมขมังเวทชั้นบนแม้จะไม่มีความรู้สึกนึกคิดใดๆแต่พวกมันยังอุตส่าห์แบ่งแยกว่าฝ่ายไหนเป็นมิตรฝ่ายไหนเป็นศัตรูหลายคนในบรรดาทหารฝั่งตรงข้ามถูกกลุ่มควันดำพุ่งหายเข้าไปในร่างทันทีนั้นพลันสุดหวบสำลักเลือดและทันทีที่ควันดำวิญญาณร้ายออกจากร่าง ตับไตไส้ม้ามและดวงจิตถูกสูบกินไม่เหลือชิ้นดี ใช่แล้วดวงวิญญาณร้ายทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่ต่างจากปอบที่โหยหิวเข้าร่างใดกินร่างนั้นและไม่มีทีท่าว่าจะอิ่มเลยแม้แต่น้อย ความแข็งแกร่งของพวกมันมาเกินกว่าที่ทหารอีกฝ่ายซึ่งบางคนมีของดีหรืออาคมคุ้มกายจะต้านทานได้ มีเพียงครู่เดียวมากกว่าครึ่งของทหารระลอกแรกนอนตายกันเป็นเบือและที่เหลืออีกครึ่งก็ถูกกำจัดทีละหลายคนด้วยกำลังของพวกบัว ระลอกสองเริ่มทยอยกันเข้ามาและเริ่มทยอยตายไปเรื่อยๆเรียกว่าบุกมาเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้นยิ่งเข้ามามากยิ่งทำให้เหล่าวิญญาณร้ายอิ่มหนำและแข็งแกร่งมากขึ้น ไม่ยอมรับว่าจะช่วยแต่ก็ไม่ปฏิเสธสินะ สมกับเป็นพวกมันจริงๆ เสือกล่าวว่าอีก6คนที่ซุกตัวอยู่ชั้นบนล้วนเป็นคนพื้นเพเดียวกันมาจากฝั่งเพื่อนบ้านและถูกคุมขังพร้อมกันในวันเดียวกันในข้อหาฆ่าคนตายทั้งหมู่บ้าน พวกเขาทั้ง6เป็นพี่น้องสายเลือดเดียวกันและมีเชื้อปอบเจ้าทันทีที่ถูกส่งมาอยู่ที่นี่ประตูห้องถูกปิดตายด้วยยันกักขังจากจอมขมังเวท และทันทีที่ขีดเขียนยันเสร็จเหล่าจอมขมังเวทพลันสิ้นชีวิตท้องกลวงโบและกลายเป็นปอบเลี้ยงของคนทั้งหกไปเสียชื่อเสียงเรียงนามใดๆไม่เคยเอ่ยปาก ใครๆต่างก็เรียกว่าปอบหกตนหากต่างชาติแถบยุโรปผีดิบสั่งสมสมุนด้วยการกัดคอดูดเลือดและแพร่เชื้อในกรงแห่งนี้หกปอบเจ้าก็ใช้วิธีเดียวกันในการเพิ่มกำลังพล นักโทษมาใหม่คนไหนดูเข้าทีไม่ทันพ้นคืนนักโทษคนนั้นจะตายอย่างไร้สาเหตุและกลายเป็นปอบเลี้ยงไปเสีย นั่นแหละความร้ายกาจของหกพี่น้องปอบเจ้า พวกเขาไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ที่สุดคณะของบัวก็บุกตะลุยไปถึงที่ตั้งซึ่งหาล่วงหน้าไปก่อนแล้วและได้เห็นภาพที่เล่นเอาใจเสีย หานนอนหมอบกระแตแน่นิ่งอยู่แทบเท้าชายชราทว่าท่าทางดูแข็งแกร่งที่สำคัญเนื้อตัวของเขาเปรอะไปด้วยเลือดแขนขาถูกล่ามเอาไว้ด้วยเชือกอาคมเพราะความผลีผลามของเขายังผลให้พลาดพลั้งความเข้มขังต่างๆถูกล้างด้วยเลือดหมาดำ ความหมายที่เข้าใจง่ายๆคือเวลานี้หานไม่ต่างจากคนธรรมดาทั่วไป และเพิ่งผ่านการถูกยำใหญ่ใส่สารพัดเสียเละไม่เป็นท่าและที่น่าตกใจไปยิ่งกว่านั้นนอกจาก3ผู้นำหัวเสและ4หมอผีแล้วยังมีอีก2คนที่เล่นเอาบัวและแมนไปไม่เป็น สุรชาติและเกรียงศักดิ์ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นตำแหน่งที่ทั้งคู่อยู่และท่าทียังชี้ชัดว่าเป็นฝ่ายเดียวกันกับพวกมันอีกด้วยเพียงแต่แค่หนึ่งเท่านั้นเห็นได้ชัดว่าสุรชาติเองก็บอบช้ำหนักไม่ต่างจากหาน เกรียงศักดิ์ทรยศ
นี่หมายความว่ายังไงกันบอส
สิ่งคำถามบัวรู้สึกเสียวแปลบบริเวณสีข้างซ้ายอามัดแทงเขาด้วยกริชที่ลงอาคมไปเข้มขลังกระซิบข้างหูเสียงเหี้ยม จำที่บอกได้ไหมทหาร นี่ล่ะการแทรกแซงจากภายใน พวกแกมันอันตรายเกินไปความจริงที่ยอมฟังกันอยู่ที่นี่แต่แรกไม่ต้องติดแก้แค้นก็ดีอยู่แล้วทั้งที่ปลดประจำการทั้งที่ไม่มีตัวตนทั้งที่ไอ้ไก่อ่อนนี่ส่งพวกแกให้มาอยู่ในที่ที่ไม่ต้องข้องเกี่ยวกับการฆ่าฟันไปจนกว่าจะตายแท้ๆแต่ก็ยังอุตส่าห์ดิ้นรนไม่เข้าเรื่อง เกรียงศักดิ์ว่าขณะเดียวกันก็ใช้เท้าเขี่ยหานราวเศษขยะไร้ค่า จัดการมันฆ่าพวกมันอย่าเก็บเอาไว้พวกมันไร้ค่า สุรชาติครวญเสียงแผ่วเจือไปด้วยอาการเช่นคนเหม่อลอยเพ้อคลั่ง มันช่างเป็นภาพที่ดูน่าหดหู่ยิ่งแต่ไหนแต่ไรชายคนนี้เห็นอกเห็นใจนักรบรั้วของชาติที่ต้องสูญเสียทั้งชีวิตตัวเองและชีวิตของพวกพ้องจากสงครามที่แพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งเพราะภายในถูกแทรกแซง ทว่าตัวเขาเองกลับถูกคนใกล้ตัวที่ไว้ใจมานานแสนนานได้หักหลัง เกรียงศักดิ์ไม่ใช่คนดีอย่างน้อยก็ไม่ดีเท่าที่คาดไว้เงินยังมีผลกับจิตใจมากกว่าความซื่อสัตย์บัวแสนเจ็บปวดกับภาพที่เห็นตรงหน้าแขนเกรียงศักดิ์จับจิตสงสารสุรชาติจับใจ และวินาทีที่เขาขยับตัวหมายจะพุ่งเข้าใส่ใครก็ตามที่ขวางหน้าบาดแผลจากกริชอาคมพลันสร้างความเจ็บปวดยังไม่เคยสัมผัสมาก่อนซ้ำหมอผีเขมรยังจัดการทำทุกอย่างใส่เขาเช่นเดียวกับหานล้างอาคมที่มีอยู่และผูกมัดด้วยเชือกอาคม สุไรมาล่ะ ตามที่แกขอเลย อามัดถามเกรียงศักดิ์ตอบผลักลังไม้ใบหนึ่งให้ล้มโครมศีรษะของชายชาวมุสลิมกลิ้งคลุกๆออกมาอามัดนั่งยองๆมองด้วยสายตาเย็นชาเสียยิ้มด้วยอาการพึงใจ บอกแล้วว่าให้เชื่อกูตั้งแต่แรกอย่าได้คิดไปเข้าร่วมกับพวกทางการ นี่ละผลของการคิดกลับใจจากคนร้ายเป็นคนดี ตายเท่านั้น เท่านั้นเองทุกอย่างก็กระจ่างโดยง่ายแท้จริงแล้วผู้ที่จิตใจโลเลเปลี่ยนไป ไม่ใช่สุไรมานแต่เป็นอามัดนี่เอง เรื่องรายละเอียดคงไม่ต้องอธิบายใดๆกันอีกเพียงสลับชื่อกันเท่านั้นก็น่าจะเข้าใจ จากนั้นอามัดก็หายไปกับเงามืด เลิกนอนเล่นได้แล้วมั้งไอ้หนูสิ่งที่พวกกูมอบให้ไม่ได้กระจอกขนาดนี้หรอกนา และโดยที่ไม่มีใครได้ทันตั้งตัวหมายถึงแมนและบัวอยู่ไม่อยู่ร่างเงาดำซึ่งก็คือปอบร้ายหกพี่น้องชั้นบนได้ยืนแผ่ไอน่ากลัวน่าสยดสยองออกมาแววตาแดงวาบเหล่าผู้เฒ่าพากันขยับหนีออกห่างตาสมรั้งตัวแมนออกมาด้วยส่วนบัวเสือกล้าใช้ความเร็วของคนเหนือคนช่วยออกมาเช่นกันสี่หมอผีเขมรยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นทันทีนั้นเชือกอาคมที่รั้งหารเอาไว้พลันถูกกระชากขาดสะบั้นพร้อมกับที่หารไล่ล้วงตับไตไส้ม้ามกระชากเอาออกมากองอยู่ด้านนอกโดยที่สีหน้าไม่เปลี่ยน นี่มันอะไรกัน เกรียงศักดิ์ผวาโพล่งได้เพียงเท่านั้นหานก็โผล่วาบยืนจ้องนิ่งอยู่ด้านหน้า กูไม่เคยไว้ใจมึงเลยว่ะ มีทันโตะเสียบเข้าที่คางทะลุกลางกระหม่อมในตาเกรียงศักดิ์ค่อยๆเหลือบขึ้นที่สุดก็เห็นแต่ตาขาวก่อนจะทรุดลงร่างกระตุกหงึกอยู่ครู่และแน่นิ่งไป หานรุดดูอาการสุรชาติพยายามใช้อาคมเพื่อรักษาทว่าไม่รู้ด้วยวิธีไหนเขาไม่ต่างจากการเป็นคนถูกล้างสมองยิ่งหานเค้นใช้พลังมากเท่าไหร่สุรชาติดูเหมือนจะทรมานมากขึ้นเท่านั้น พันตำรวจตรีแสนชัยเร่งปัดมือออก เอ็งกำลังทำร้ายเขา ตาแก่นี่เป็นใครวะ อาจเป็นด้วยอำนาจอาคมใหม่ซึ่งร้ายกาจกำมังหานไม่อาจควบคุมอารมณ์ตัวเองได้เท่าใดนักเสือกล้าได้ยินแบบนั้นพลันตั้งท่าจะห้ามทว่าช้าไป ตาแก่หรือ พันตำรวจตรีแสนชัยขบกรามถามเสียงเหี้ยม นี่เองกล้าพูดกับทวดตัวเองแบบนี้ได้ยังไง พ่อแม่เองสอนมาแบบไหนกัน ฮึ ไม่พอหานได้ถูกทวดตัวเองไล่ตบไล่ทุบจนต้องหนีอุตลุดไม่ต้องบอกก็รู้ว่าอาคมของเขาใช้กับอีกฝ่ายไม่ได้สัมหารยังกลัวปานเด็กน้อยถึงกับน้ำตาคลอหน่วยกระทั่งสาแก่ใจแล้วนั่นเองพันตำรวจตรีแสนชัยจึงได้หยุดมือ พลังของเองยังไม่เสถียรอาคมใหม่มันร้ายเองยังคุมไม่อยู่เรื่องของไอ้หนุ่มนั่นปล่อยให้ผู้ใหญ่เขาจัดการไป เองกับพวกไปทำหน้าที่อันสมควรก็พอ เงียบหานไม่ตอบใดๆ เข้าใจไหมกระทั่งพันตำรวจตรีแสนชัยตะคอกถามพร้อมกับเงื้อมือขึ้นหานย่นคอบอก เข้าใจแล้วหนูกลัวแล้วทวด หนู หนูงั้นหรือ บัวและแมนครวญในใจ นั่นเองจุดจบของเรื่องนี้และเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่จะใหญ่กว่านี้แมนบัวและหานคัดเลือกเอานักโทษที่พอมีอาคมอยู่บ้างมาเข้ากองทัพจงอางดำ และจุดแรกที่จะเข้าตีก็คือที่อยู่ของสุรชาติซึ่งเวลานี้ได้กลายเป็นปราการสำหรับส่งตัวทหารไปตายหากทำลายที่นั่นได้พวกเขาจะได้ทหารยอดฝีมืออีกไม่น้อยทีเดียว จากนั้นยังไงต่อครับหัวหน้า หานถามบัวเหลือบมองเขาและแมน
จากนั้นเราก็จะลอบเข้าจัดการตามแนวรบจุดต่างๆ ช้าหน่อยแต่ก็ต้องเอาให้ยับ อย่าให้เพื่อนทหารของเราตายฟรีอีก แต่ก่อนอื่นคงต้องมีชุดและอาวุธดีๆก่อนละนะ
บัวตอบหันหลังมองตึกใหญ่ เวลานี้พวกเขายึดกรงเป็นที่มั่นแล้วดีที่มันไม่ใช่สถานที่อันเป็นที่รู้จักของทางการมีแต่พวกนักธุรกิจหรือข้าราชการบางคนเท่านั้นที่รู้เรื่องที่มั่นนี้ปล่อยให้เหล่าผู้เฒ่าผู้แก่จัดการไปก็พอส่วนพวกตนบุกตะลุยอยู่ข้างนอกให้สมแค้นเท่านี้ก็พอแล้ว ต่อจากนี้จงอางดำหน่วยรบซึ่งไม่เคยมีใครรู้ที่มาที่ไป จะปกป้องประเทศไทยโดยไม่ต้องใส่ใจกฎเกณฑ์ใดๆนอกจากอย่าฆ่าทหารดีๆก็พอ